เราคิดง่ายๆเหมือนเราไปร้านอาหารตอนราวๆ5 โมงเย็นไปถึงปุ๊บเนี่ยร้านคนยังไม่เต็มตอนสักทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ย มันจะเริ่มช้าแหละตอนนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารประมาณ3 ทุ่มแล้วยังมีคนรอคิวอยู่ข้างนอกนะครับแล้วกุ๊กเนี่ยเริ่มทำงานไม่ทันมันจะประมาณนี้ครับว่าตอนนี้มันคือร้านอาหารราวๆ3 ทุ่มแล้วอันนี้ผมคาดหวังว่าในที่สุดคนที่มาร้านอาหารตอน3 ทุ่มเนี่ย เราก็อาจจะมีเปิดอีกห้องนึงนะเขาจะได้การบริการซึ่งไม่ได้ต่ำกว่าคนที่มาตอนทุ่มหนึ่งเราอยากให้ผู้ป่วยได้รับการ ดูแลจากแพทย์และพยาบาลที่เป็นทีมที่มีมาตรฐานเหมือนศิริราช
Bedside Stories ถอดกาวน์เล่าเรื่อง พอดแคสต์เรื่องลึก รอบรั้วศิริราช Presented by คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
ทุกคนทราบไหมคะว่าโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ยจากการสำรวจนะคะเป็น Best Hospital อันดับที่ 2 ของประเทศไทยเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักกับที่นี่ให้มากขึ้น ผ่านวิสัยทัศน์นะคะของผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้ง 3 ท่าน 3 รุ่นค่ะ วันนี้พบกับทั้ง 3 ท่านค่ะ รบกวนนะคะ เชิญอาจารย์แต่ละท่านแนะนำตัวค่ะ
ครับผมนายแพทย์ประดิษฐ์ปัญจวินินครับ
ผมนายแพทย์ชาญศรีรัตนสถาวรครับ
ครับผมนายแพทย์กิตวิกรมดุรงค์พิสิทธิ์กุลครับ
ค่ะกราบสวัสดีทั้ง 3 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะเริ่มถามจากอาจารย์ประดิษฐ์เลยค่ะว่า ชื่อโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ บางทีบางคนบอกเวลาเรียกแท็กซี่ยาวมากค่ะ อาจารย์ก็เลยอยากสอบถามว่าชื่อนี่ใครเป็นคนตั้งคะ
จริงๆตอนเปิดเนี่ยก็เป็นชื่อพระราชทานนะครับตอนนี้พอชื่อพระราชทานเนี่ยความหมายมันมีอยู่ในตัวเองนะครับก็คือศิริราช
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่สร้างในสมัยรัชกาลที่5 คำว่าศิริราชเนี่ยเป็น
ค่ะ
พระราชโอรส องค์ที่ท่านรักมากแต่สิ้นพระชนม์เมื่ออายุประมาณ1 ปีเศษๆ
ค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อพระราชทานมาตั้งแต่ตรงนั้นว่าโรงพยาบาลศิริราชแต่ศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ยเป็นชื่อที่รัชกาลที่9ทรงประทานให้ก็คือศิริราชก็คือชื่อ ลูกของพระองค์ท่านแล้วก็ปิยะ
ค่ะ
มหาราชก็เป็นชื่อของพระองค์ท่าน และทั้งโรงพยาบาลนี้ก็เกิดมาเพื่อรับใช้หรือช่วยเหลือประชาชนก็เป็นคำว่าการุณ ก็เป็นว่าศิริราชปิยมหาราชการุณครับซึ่งจำง่ายเลยไหมครับถ้ารู้ที่มาที่ไป
ทราบอย่างนี้แล้วก็เรียกง่ายขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ ทีนี้ทราบที่มาของชื่อแล้ว ที่มาของโรงพยาบาลล่ะคะอาจารย์ ต้องให้ผอ.รุ่นหนึ่งได้อธิบายให้เราฟังว่าทำไมถึงเกิดมาเป็น คือความรู้สึกเหมือนเป็นโรงพยาบาล มีโรงพยาบาลที่1และมีโรงพยาบาลที่2อยู่ในเขตโรงพยาบาลเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับอันนี้ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยของอาจารย์ปิยะสกล
ค่ะ
นะครับซึ่งท่านเป็นคณบดี ถ้าโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ยกำเนิดจริงๆก็คือ 2555 ที่เปิดโรงพยาบาล แต่แนวคิดเนี่ยมีมาก่อนนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ปิยะสกลให้แนวคิดว่า
ค่ะ
โรงพยาบาลของรัฐโดยทั่วไปจะได้ งบประมาณสนับสนุนจากแต่ศิริราชเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่แล้วก็รับใช้ประชาชนค่อนข้างเยอะ มีปัญหาในด้านการเงินบ้าง ท่านก็มีดำริว่าน่าจะมีการสร้างโรงพยาบาลแห่งหนึ่งขึ้นมาโดยหวังว่าจะสามารถรับกำลังทรัพย์จากผู้ที่มีกำลังทรัพย์มาใช้บริการและเอาผลประกอบการทั้งหมดนั้นเนี่ยไปช่วยโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งจะได้ช่วยประชาชนในภาพใหญ่ต่อไปนั่นคือ concept แรกของการทำ
ดังนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการเอาเงินจำนวนหนึ่งมา support อีกที่หนึ่งให้ run ไปได้ต่อไปอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ
ทีนี้พอได้แนวคิดแบบนี้มาแล้วค่ะ อาจารย์เริ่มอย่างไรคะเพราะว่าการเริ่มสร้างโรงพยาบาลไม่น่าจะเป็นเรื่องง่ายๆ คือเราต้องเริ่มจุดไหนคะอาจารย์
เท้าความนิดหนึ่งอันนี้ต้องเป็นความสามารถของอาจารย์ปิยะสกล คุณปอนพูดถูกครับอยู่ๆจะมาสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่ซึ่งเป็นรัฐเราจะออกมาบริหารแบบเอกชนไม่ใช่ง่ายนะครับจริงๆอ่ะเกิดปี 2555 ก็จริงนะครับแต่แนวคิดเนี้ยอาจารย์ได้ทดลองใช้มาตั้งแต่ปี 2547 มีหมอกลุ่มหนึ่งในตอนนั้นเป็นเรื่องโรคหัวใจนะครับจะมีแนวคิดว่าเราอยากจะเปิดโรงพยาบาลที่มีบริการชั้นเลิศนะครับ เป็นระดับ international นะครับแข่งกับโรงพยาบาลทั่วๆไปในต่างประเทศ ไปปรึกษาอาจารย์แต่อาจารย์ฉลาดมากนะครับอาจารย์ตอนล่อมพวกเราใหม่เลยเราไปแบบนั้นอาจารย์มาอีกใหม่พึงทำไมไม่เปิดให้เป็นแบบคล้ายๆกับเป็นเอกชนในโรงพยาบาลรัฐเพื่อเอาผลประกอบการมาช่วยคนอื่น ในตอนนั้นยังไม่มีแนวคิดโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเลยนะครับมันห่างกัน8ปี เราก็เลยเปิดสเกลเล็กๆเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเล็กๆก่อน เราไม่เรียกว่าโรงพยาบาลครับมันเป็นขนาดย่อยเรียกว่า The Heart by ศิริราช มีแค่21เตียงเท่านั้นในตอนนั้นบริหารจัดการเหมือนเอกชนเลยครับแต่เป็นขนาดเล็ก small scale และรับเฉพาะโรคหัวใจ นะครับอันนั้นเป็นแนวคิดที่ว่าถ้าถามว่ายากไหมคุณปอมันคงยากแค่21เตียงก็ยากแล้วครับ ออกจากหน้าระบบราชการ กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคก็ยากมากใช้เวลาแค่21เตียงเนี่ยนะครับใช้เวลาขอระเบียบจัดการทั้งหมด3ปีครับ
โอ้21
เตียงใช้เวลา3 ปี
กว่าจะเกิดขึ้นได้3 ปีค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคำถามที่เมื่อกี้พอเราทำอันนี้นำร่องไปสักระยะหนึ่งประมาณสัก7ปี 2547จนกระทั่งถึง2554ก็ประกอบกับศิริราชปิยมหาราชวินจะเกิด ท่านก็เลยเอาแนวคิดและวิธีการแบบนั้นมาใช้กับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณมันก็เลยต่อเชื่อมกัน ทำให้ความยากลดลงหน่อยหนึ่ง แต่ความยากเกิดขึ้นตรงที่สเกลมันใหญ่กว่าเยอะมากนั่นแหละครับคือปัญหาตนเอง
ดังนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าได้โมเดลมาแล้วจาก The Heart by ศิริราช 7 ปีก่อนหน้านั้น พอทีนี้สเกลมันขยายมากขนาดนั้นความท้าทายที่สุดสำหรับการก่อตั้งโรงพยาบาลนี้สำหรับอาจารย์คืออะไรในฐานะผู้อำนวยการค่ะ
เกิดนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เรา3คนเนี่ย ไม่ได้รับมาทำนะครับ
ค่ะ
เราเป็นหมอครับ
ค่ะ
เรามีความสุขกับวิชาชีพอยู่แล้ว แต่คณบดียุคนั้น มาบอกว่า ช่วยให้ทำให้หน่อยเราก็บอกว่า ไม่ทำนะครับเพราะเราเป็นหมอจริงๆเราไม่เก่งหรอกครับลงมาขนาดนี้ใครจะกล้าทำถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันหนึ่งท่านก็เดินมาหาพวกเราท่านก็บอกว่าเหมือนเดิมขอให้ไปทำเราก็ปฏิเสธท่านตอบว่าวันนี้มาไม่ได้มาขอนะ มาสั่งให้ทำ คนศิริราชคือ culture ครับ พอรุ่นพี่สั่ง
ค่ะ
ก็ต้อง ทำเพราะไม่ทำก็คงจะลำบากใจ
ค่ะ
วันนี้พอมาทำสิ่งที่อุปสรรคแรกเลยครับ มันมีแต่ตึกนะคุณปอน
ค่ะ
ตึกก็ยังไม่เสร็จ
อืม
ใช่ไหมครับปัญหาคือระบบทั้งหลายแหล่นะครับอันนั้นคือความยาก สิ่งที่เราเผชิญก็คือถ้าเป็นโรงพยาบาล ก็คือต้องหมอใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาหมอที่ไหนก่อน
อืม
นะครับอาจจะหมอศิริราชแต่เขาคุ้นเคยระบบนี้ไหมล่ะฮะ อันที่สองครับพยาบาลนี่บุคลากรนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ร้ายกว่านั้นที่เรามานั่งทำเนี่ย เราไม่มี facility เลย
อืม
ร้านอาหารไม่มีร้านเครื่องดื่มแบบปัจจุบันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
แล้วอยู่ดินแดนไกลโพ้นเลย
ค่ะ
ใครจะมานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายเรามาก ในตอนแรกที่เกิดเลยนะครับ ถ้าจะถามต่ออีกนิดนึงก็ได้ครับว่าเรื่องแพทย์นี้เรื่องยากนะครับจะถามว่า culture ศิริราชดีตรงไหนรู้ไหมครับ
ยังไงคะอาจารย์
ตอนจะไปเอาแพทย์มาเนี่ย พอจะเปิดโรงพยาบาลเราต้องหาแพทย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาที่ไหนอ่ะมันชื่อศิริราชก็ต้องเป็นแพทย์ศิริราชถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วอาจารย์แพทย์ศิริราชก็งานไม่ได้น้อยนะครับ เราสามคนเนี่ยต้องเดินเข้าไปภาควิชา ไปขอคุย
ค่ะ
ในภาควิชาเวลาเขาประชุมภาครู้ไหมครับว่าขอเนี่ยอาจารย์ศิริราชก็เป็นอาจารย์ หัวแบบเพื่อสังคมอะครับจะมาทำอย่างนี้ได้เหรอ
อืม
ทุกคนบางคนแย้งกับเราเลยนะครับ
ค่ะ
แถมว่าเราอีกไปทำทำไม
อื
เราก็ตอบว่าไม่ใช่ความคิดเรานะ
ม ค่ะ
แต่สุดท้ายเราคุยกันทุกภาคครับอยู่เรื่อยๆนะครับความเป็นศิริราชครับความเป็นพี่น้อง อาจารย์หลายท่านก็ยินยอมที่จะมา ตรวจคนไข้กับเราที่นี่ นั่นคือเรื่องที่ยากอันดับแรกนะเปลี่ยนความคิดของคน
ค่ะก็คือจากความเข้าใจว่าเราต้องบริการประชาชนเท่านั้นทำไมถึงจะสร้างกำไรกว่าจะพูดคุยกันได้ให้ท่านมาเป็นหมอที่นี่เนี่ยก็คืออาจารย์ต้องเดินไปแต่ละภาคคณะเองเลย
ใช่ครับอันนี้คือความยากแต่ความง่ายเกิดขึ้นก็คือคนศิริราช มีวัฒนธรรมอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ถึงเวลา เอาไหนก็เอานั่น
รวมใจ
ครับ สิ่งที่เห็นนะครับ
ดังนั้นความท้าทายไม่ว่าจะเป็นการหาหมอหาพยาบาล facility ต่างๆใช้เวลานานเท่าไหร่คะอาจารย์กว่าที่จะเป็นรูปร่างขึ้นมาเริ่มให้บริการได้จริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ย1 ปีแรกเราก็เริ่มได้แล้วนะครับแต่เราเริ่มสเกลเล็กนะครับเราก็เปิดเตียงน้อยหน่อยถูกไหมครับ OPD ก็น้อยหน่อยนะครับเราค่อยๆเริ่มถ้าผมจำไม่ผิดประมาณสักเปิดครั้งแรกประมาณสัก60เตียงครับ แต่ถ้าเต็มที่ full scale มันเกือบ350เตียงในตอนนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
เราเปิดไปเริ่มต้นคือสัก60เตียงแล้วค่อยๆพัฒนาขึ้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์และวันนี้สอบถามได้ไหมคะว่ามีกี่เตียงคะที่อาจารย์บอก full scale จริงๆค่ะอาจารย์
ทั้งหมดต้องถามผู้อำนวยการคนใหม่ปัจจุบัน
ณตอนนี้ก็ประมาณ
กฤษค่ะ
380 เตียงครับกำลังจะค่อยๆเริ่มเป็นประมาณ
380 เตียงแล้ว
400 เตียงครับ
ค่ะอ๋อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ประดิษฐ์ทีนี้เป็นเรื่องของรุ่นแรกและผู้บริหารรุ่นแรกนะคะที่เริ่มก่อตั้งจากตึกเปล่าเลยหาคุณหมอหาพยาบาลมานะคะทีนี้พอรุ่นที่2เป็นการสานต่อจากยุคผอ.ประดิษฐ์แล้วนะคะมาเป็นอาจารย์ชาญบ้างนะคะยุคสานต่อเนี่ย พออาจารย์เข้ามาไม่รู้รูปแบบการเข้ามาของอาจารย์คล้ายกับอาจารย์ชาญหรือเปล่าคือ สั่งให้ทำ <laughs> หรือว่าเป็นยังไงให้อาจารย์เล่านิดนึงค่ะ
คือจริงๆเรา3คนเนี่ย ทำโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็คือเป็นหมอ3คนที่ไปทำ The Heart
อ๋ออาจารย์อยู่ในโปรเจกต์นั้นอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ตอนที่อาจารย์ประดิษฐ์เป็น ผู้อำนวยการเนี่ยผมเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยู่ในโปรเจกต์นี้มาตลอดใช่ไหมครับหลังจาก
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกซึ่ง เป็นช่วงที่ยากมากในการจัดตั้งเพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่คนไม่คุ้นเคย
ค่ะ
คนก็จะถามว่ามันคืออะไร นะคะจนกระทั่งเราจัดตั้งมันได้ ในส่วนของผมเนี่ยความยากมันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้เกิดรูปแบบที่ สมดุล กับสังคมได้ยังไงใช่ไหมคะ จริงๆอยู่เนี่ยบอกว่านี่เป็น โรงพยาบาลเดียวคนละโรงพยาบาลกับโรงพยาบาลศิริราชหรือเปล่าบอกใช่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ภายใต้คณะเดียวกัน คือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ค่ะ
วันแรก ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมี2โรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลศิริราชกับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ย ดูมันแปลกๆแต่ปัจจุบันนี้ไม่แปลกเพราะว่าปัจจุบันนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ดีไม่ดีจะมี5โรงพยาบาลอยู่ในคณะแพทย์มีศูนย์การแพทย์กาญจนาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิด รูปแบบใหม่ในการดูแลคนไข้ขึ้นมาใช่ไหมครับและรูปแบบนี้เองเนี่ยมันก็เอื้อประโยชน์ให้หลายอย่างนะครับก็คือ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ต้องรับผิดชอบคนไข้ คือพูดง่ายๆคือเราภูมิใจในความเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินต้องดูแลคนไข้ทุกส่วนเลย
ค่ะ
นะคะส่วนหนึ่งก็คือว่าเราจะมีปัญหาเรื่อง ค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ไม่เคยพอแต่ว่าเราก็ได้รับความกรุณาจาก คนไข้ทั่วประเทศแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะพยายามช่วยตัวเองในการที่จะหา มาทดแทนในส่วนนี้ใช่ไหมครับก็เกิดศิริราชปิยมหาราชการุณเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิด สมดุล ที่มาลงตัวในหลายรูปแบบแบบแรกคือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้บางส่วนแต่ไม่พอนะคะ ส่วนที่2เลยเนี่ยก็คือแพทย์ ก่อนที่จะมีโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณแพทย์เนี่ยเงินเดือนน้อยมากนะ เราก็ต้องไป ทำงานในโรงพยาบาลเอกชนตามที่ต่างๆทั่วกรุงเทพเลยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยรูปแบบเปลี่ยนไปเพราะว่าแพทย์ที่ศิริราชเนี่ยมักจะทำงานที่เดียวละ ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและก็ทั้ง2โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพการรักษาเนี่ยเต็มร้อยนะคะ อันที่3เลยเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดประโยชน์กับคนไข้และสังคมนะคะคนไข้ตอนนี้เนี่ยคนไข้มีสิทธิ์เลือกเยอะแยะเลยก็คือว่าจะไปที่ศิริราชก็ได้จะไปที่ศิริราชนอกเวลาก็ได้จะมาที่ศิริราชปิยมหาราชการุณก็ได้แล้วคุณภาพในการรักษาจะเหมือนกันเพราะว่า เราใช้แพทย์และพยาบาลทีมเดียวกันในการรักษา นะครับมันก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับทั้ง คณะแพทย์ก่อให้เกิดประโยชน์กับบุคลากรก่อให้เกิดกับประโยชน์กับ คนไข้ มันก็เลยเป็นรูปแบบที่ผมคิดว่าเราทำได้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ เท่าที่ฟังอาจารย์ก็คือว่า 1โรงพยาบาลศิริราชก็สามารถดูแลตัวเองได้ 2 คุณหมอก็ดูแลตัวเองได้ เพราะว่าก็ทำงานที่นี่อยู่ที่นี่ แล้วก็ 3 ดูแลคนไข้ เพราะว่าคนไข้ก็สามารถที่จะมีแพทย์ที่รองรับด้วยความทันสมัยด้วย แล้วก็ใน ทั้งระบบ คือเกื้อกูลกันหมดเลย ใช่ไหมคะอาจารย์ ทีนี้เนี่ยสำหรับในรุ่น 2 อาจารย์มารับไม้ต่อจากอาจารย์ประดิษฐ์มีความท้าทายอะไรคะอาจารย์
ก็มีความท้าทายในแง่ของ การขยายตัวอย่าง สมดุลใช่ไหมครับเราต้องขยายตัวช้าๆ แพทย์เราเนี่ยมีภารกิจเยอะมากเลยนะมีทั้งงานการเรียนการสอนงานวิจัยเราจะขยายแต่งานบริการอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับการขยายตัวเนี่ย คุณภาพ เป็นตัวนำนะเราเทรนบุคลากรของเราเยอะมากกว่าที่จะให้มาดูแลคนไข้เพราะว่า คุณภาพเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเป็นโรงเรียนแพทย์เราต้องรักษาคุณภาพตรงจุดนี้ไว้ให้มากที่สุด สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะขยาย ไม่ทันความต้องการของคนไข้ คนไข้จะมาแล้วก็ถามว่าทำไมเราไม่มีเตียงใช่ไหมคะเราก็บอกว่าเราต้องพยายาม ฝึก บุคลากรของเราก่อน
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการรักษาที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานซึ่งเราทนไม่ได้เพราะว่าคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยอันดับหนึ่งของการรักษาคือมาตรฐานทางการแพทย์นะคะก็เกิดการขยายตัวอย่างช้าๆเรื่องที่สองก็คือว่าเรื่องที่ทำให้
ค่ะ
สังคมเข้าใจเรา ผมคิดว่ามันเป็นผลพวงจากรุ่นที่1พอมารุ่นที่2เนี่ย ทาง ศิริราชปิยมหาราชการุณเนี่ยก็ได้รับการตอบรับ จากสังคมเนี่ยค่อนข้างอบอุ่นมากเลยนะครับก็ชื่นใจเพราะว่าเป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับ
ค่ะเอาละค่ะทีนี้เราฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะตั้งแต่ที่มาอุปสรรคที่ผ่านๆมาและความท้าทายในการขยายนะคะจากมีไม่กี่เตียงก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันเมื่อสักครู่นี้ถามอาจารย์กฤษบอกว่าเกือบจะ400เตียงแล้วนะคะทีนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจากรุ่นอาจารย์ประดิษฐ์มาอาจารย์ชานี่ห่างกันกี่ปีคะใน
6 ปี 7 ปีครับ
อ๋ออาจารย์ประดิษฐ์อยู่7ปีแล้วก็อาจารย์ชาญอยู่
ปีครับอาจารย์ชาญมา 6 ปี
6ปีแล้วก็มาที่อาจารย์กฤษตอนนี้อาจารย์เป็นผอ.ได้กี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณสัก 7-8 เดือนแล้วครับ
7-8 เดือนนะคะถามอาจารย์ดีกว่าค่ะว่าการรับหน้าที่ต่อนะคะซึ่งตอนนี้อาจารย์ บิวมาในสเกลที่ใหญ่มากแล้วเนี่ยค่ะ ความท้าทายเลยดีกว่าว่า ก่อนหน้านี้ความท้าทายคือความต้องการกับการขยายตัวมันไม่สมดุลกันนะคะความเข้าใจของสังคม ซึ่งก็น่าจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วยังเหลืออะไรให้ท้าทายอีกคะอาจารย์ตอนนี้
ก็ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับอาจารย์ประดิษฐ์เคย ให้สัมภาษณ์แล้วก็พี่ทางหนังสือพิมพ์เนี่ยไปบอกว่าเนี่ยคือศิริราช ในมาตรเอกชน ในมาตรนะ ในมาตรแปลว่าเราทำตัวเหมือนคือให้บริการเหมือนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมาถึงความคาดหวังของผู้ป่วยที่รับการบริการนี่เวลาเราไปถึงโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยถามว่าความคาดหวังเราคืออะไร นะอันดับแรกต้องได้แพทย์ที่ดี ตรงตามโรคที่เขาเป็นใช่ไหมครับแต่ที่ต้องมาด้วยกันเนี่ยก็คือความรวดเร็ว ความแม่นยำในการให้การรักษาและการวินิจฉัย ทีนี้ถ้าผมมองนะสมัยอาจารย์ประดิษฐ์อาจารย์ชาญเนี่ย เราคิดง่ายๆเหมือนเราไปร้านอาหารตอนเราๆ 5 โมงเย็นสมมติเราอยากไปกินข้าวเย็นเนาะ5 โมงเย็นถึง 6 โมงถึงทุ่มเนี่ยไปถึงปุ๊บเนี่ยร้านคนยังไม่เต็มนั่งปุ๊บเนี่ยสั่งอาหารมื้อแรกหรือเซตแรกเนี่ยมาเลย ตอนสักทุ่มถึง2 ทุ่มเนี่ย มันจะเริ่มช้าแหละ ตอนนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารประมาณ3 ทุ่มแล้วยังมีคนรอคิวอยู่ข้างนอกนะครับแล้วกุ๊กเนี่ยเริ่มทำงานไม่ทันมันจะประมาณนี้ครับว่าตอนนี้มันคือร้านอาหารราวๆ3 ทุ่มแล้วว่า มันแต่เรายังอยากให้คนได้ดื่มด่ำกับรสชาติอาหาร ถ้าเรามองเราอยากให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลจากแพทย์และพยาบาลที่เป็นทีมที่มีมาตรฐานเหมือนศิริราชนะครับอันนี้เป็นความคาดหวังที่เขาอยากได้ความรวดเร็วผมคิดว่าเราทำได้ดีขึ้นเทียบกับสมัยก่อนแต่ผมก็ยังเชื่อว่าความรวดเร็วเนี่ยยังไม่ตรงตามคาดหวังของผู้รับบริการในบางจังหวะยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลปกติเนี่ยเราจะแน่นในช่วงวันเสาร์เช้าเพราะงั้นอันที่แน่นที่สุดตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่จอดรถเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเห็นแล้วว่า อาจารย์ชาญอาจารย์ประดิษฐ์พยายามปรับนะถ้าเป็นใช้ ใช้รูปแบบร้านอาหารเนี่ยก็คือพยายามขยับโต๊ะแล้ว อ่ะเบียดเสริมที่นิดนึงเก้าอี้เสริมไหมเดี๋ยวไปยืนตรงบาร์ก่อนนะอะไรเงี้ยเราพยายามทำทุกอย่างละแต่ตอนนี้เราเริ่มมีความจำกัดในทางกายภาพเพราะงั้นตอนนี้ทางเราเองเราก็มองละว่าคุณภาพดีแน่ยังเป็นศิริราชนะครับ การบริการทางการพยาบาลก็ต้องกระชับขึ้นเพราะว่าผู้ป่วยมามากขึ้นอันที่เราต้องพยายามปรับก็คือภาพทางกายภาพซึ่งกายภาพนี่มันจะเริ่มปรับยากหลังจากที่เก้าอี้เสริมมันเต็มหมดแล้วก็ต้องนั่งคิดว่า เอาไงดีน่าจะไปดูร้านข้างๆไหมจะหาที่ตรงไหนตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่คุยกับทางคณะแพทยศาสตร์เราก็เอาเรื่องเนี่ยผ่านทางทีมบริหารของทั้งเราเองและคณะแพทยศาสตร์เราก็มองว่ามันจะมีการขยับขยายในเชิงกายภาพได้คือใช้ที่บางที่ที่ยังพอขยับขยายได้แล้วมีการสร้างตึกใหม่แล้วก็ move service หรือการให้การณตอนนี้ก็ดูเป็นบางส่วน ออกไปแล้วก็สลับว่าเราสามารถขยายไปในที่ตรงตำแหน่งนั้นได้ ผมคิดว่าตอนนี้ก็คือความคาดหวังแล้วก็ทางกายภาพเนี่ยผมว่าต้องขยับเพื่อให้รูปแบบการบริการเนี่ยเป็นไปตามความคาดหวังของผู้ป่วยที่ต้องการแพทย์ศิริราชและให้การบริการที่รวดเร็วในระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะดังนั้นอาจารย์ทั้งสองท่านอยู่มาท่านละ7 ปี7 ปีพอมาถึงอาจารย์กฤษเนี่ยสมมุติว่าอยู่7 ปีอาจารย์คิดว่าในปีที่7อาจารย์อยากจะเห็นอะไรเกิดขึ้นในโรงพยาบาลบ้างคะ
เราคุยนะอาจารย์ประดิษฐ์เคยตั้งคำถามผมชัดเจนแล้วก็เป็นคำถามที่ดีว่าตกลงเราจะขยายถึงเมื่อไหร่เพราะถ้าเราขยายไปเนี่ยมันก็ถ้าเราทำดีผู้ป่วยก็จะมาเรื่อยๆเราก็มีการคำนวณกันภายในแล้วก็เรียนทางกรรมการประจำคณะตอนนี้ แผน 1-2 ปีนี้เราจะพยายามสมัยเป็นแผนที่อาจารย์ชาญทำไว้ว่าได้ถึงประมาณสัก400เตียงอันนี้ผมว่าเราได้ แต่เราคิดว่าในรูปแบบระบบที่เราจัดเอาไว้เนี่ยเราน่าจะรองรับประมาณสัก500เตียงนิดๆเราก็เลยแผนว่าอีกสัก7ปีเนี่ยเราควรจะได้ประมาณ500เตียงนิดๆเป็นคนไข้ใน เราควรจะมีรูปแบบการให้การบริการผู้ป่วยนอกซึ่งน่าจะมีความคล่องตัวกว่าเดิมเพราะยังมีความหนาแน่นอยู่อันนี้ผมคาดหวังว่าในที่สุดคนที่มาร้านอาหารตอน 3 ทุ่มเนี่ยเราก็อาจจะมี เปิดอีกห้องนึงนะเขาจะได้การบริการซึ่งไม่ได้ต่ำกว่าคนที่มาตอนทุ่มหนึ่งผมคิดว่าอันนั้นคือความคาดหวังที่อยากให้เกิดขึ้นครับ
ก็คือได้ทั้งปริมาณและคุณภาพไปควบคู่กันนะคะทีนี้ถามทั้ง3ท่านค่ะว่าอาจารย์ทั้ง3ท่านเป็นหมอโรคหัวใจทั้ง3ท่านเลยทำไมเขาเลือกแต่หมอโรคหัวใจมาเป็นผอ.คะอาจารย์
ถ้าคุยกันเล่นๆนะฮะ
เล่นๆค่ะอาจารย์เล่นๆเลย
หมอหัวใจนี่โง่ทุกคนนะครับ
<laughs> โอ้โหอาจารย์มาเป็นผอ.ไม่ได้ค่ะแค่โง่นี่เป็นหมอไม่ได้นะคะอาจารย์
จริงๆเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเล่ากันจำได้ไหมครับที่มาที่ไปตอนต้นนะครับเพราะเราสามคนเนี่ย
ค่ะ
ไปหาเรื่องตั้งแต่ต้น
อืมไปร่วมโครงการ
ไปรวบแล้วก็ไปหลงกลท่านคณบดีที่มีวิสัยทัศน์ไกล
ค่ะ
เราอยากจะทำให้โรคหัวใจของเราเนี่ย มันโดดเด่นใช่ไหมคือแข็งมันท้าทายสมัยนั้นใช่ไหมครับศิริราชก็ทำหลายอย่างแล้วเราเป็นหมอหัวใจทำไมเราไม่ทำศิริราชให้เป็น
ค่ะ
national เลย
ค่ะ
อยากจะทำแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหมอหัวใจไงถึงต้องมานั่งทำกันแล้วพอไปคุยกับท่านครับดีท่านเปลี่ยนใจพวกเราโดยกลยุทธ์
ค่ะ ค่ะ
เราสามคนก็ตกกระไดพลอยโจร
ค่ะ
แต่ทั้งสองคนน้องนี่น่ารักมากนะครับไปไหนไปกันใช่ไหมครับทั้งที่ไม่มีนั่นเลยนะครับไม่มีฉันทะในเบื้องต้น แต่เมื่อถูกให้ทำ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำก็เลยเป็นหมอหัวใจที่ว่าที่ทั้งหมด
ค่ะอาจารย์
นะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเสริมอาจารย์กิตติเดียนะฮะ
ได้เลยค่ะ
พอบอกอันหนึ่งที่บอกว่ามาตรฐานของเราใช่ไหมครับมีคนเคยถามอ่ะคนเคยถามอ้าวแล้วศิริราชกับศิริราชปิยมาแล้วคุณการรักษามันต่างกันไหม
อืม
ถูกไหมครับเพราะการบริการก็ต้องให้ต่างมันต่างกันไหม
ค่ะ
มีคำเปรียบเทียบตอนนั้นเราคุยกันเราก็เปรียบเทียบเหมือนเครื่องบินลำหนึ่ง
ค่ะ
ลองนึกดูนะครับเป็นเครื่องบินลำหนึ่ง เครื่องบินลำหนึ่งมีกี่คลาส
อ่า
มี Economy Class
ค่ะ
มี Business Class มี First Class
First class ค่ะ
ใช่ไหมครับเราเปรียบเสมือนเลยศิริราชก็คือ Economy Class
ค่ะ
นอกเวลาก็คือ Business Class เรามาเปิด First Class
อ่า
แต่ที่สำคัญคือคุณภาพเดียวกันไหมครับถ้าตกตกทั้งลำไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นการรักษาคือมาตรฐานศิริราช
ค่ะ ค่ะ อืม
ศิริราชปิยมาราชกุลก็คือมาตรฐานศิริราชแต่ต่างกันแค่การบริการและผู้ป่วยที่มารับการที่ส่วนต่างนั้นผู้ป่วยก็จ่ายส่วนต่างและส่วนต่างนั้นไม่ได้เอาไปไหนเลยกลับไปช่วยบริษัทนี้ทั้งบริษัทหรือสายการบินทั้งหมดนั่นคือที่มาที่ไปครับ
อื เห็นภาพ เห็นภาพมากค่ะอาจารย์คือ ทั้งสามไม่ว่าคุณจะอยู่ business first class หรือว่าeconomy ก็พาจากจุดหนึ่งไปถึงจุดหนึ่งเหมือนกันดูแลเหมือนกันนะคะทีนี้ถามอาจารย์ว่าจากเป็นหมอแล้วมาเป็นผู้บริหารเนี่ย ยากยังไงคะอาจารย์ต่างกันมากน้อยยังไง challenge ยังไงบ้างคะ
คือ หมอเนี่ยไม่ใช่ผู้บริหารที่ดี แต่ว่าถ้าถามผมนะทำไมหมอไม่ใช่ผู้บริหารที่ดีเพราะว่าเราไม่เคยเรียนผู้บริหารมาเลย
ค่ะ
ผมก็โทษทีตกกระไดพลอยโจรไป นั่งคุยกับอาจารย์ปิยะสกลออกมายังงงๆอยู่ว่าอาจารย์ให้ทำอะไรแต่ก็รู้ว่าอาจารย์ให้ทำก็โอเคก็ไม่เป็นไรช่วยกันทำความเป็นผู้บริหารเนี่ย เราไม่มีความรู้เลยแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของ เรานะครับในกลุ่มของเราคือว่า เวลาเราไม่รู้เนี่ยเราจะไปหาคนที่รู้
ค่ะ
แล้วเราพร้อมที่จะเรียนรู้ก็เพราะว่าเราไม่รู้นี่เราก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากด้วย บารมีของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคือบางทีไปขอ ใครก็ตามแต่เข้ามาเลคเชอร์ ให้พวกผม3คนเพราะว่าพวกเขารู้ว่าพวกผมไม่รู้อะไรเลยไง <laughs> ต้องมาเลคเชอร์ไอ้พวกบริหารจัดการแต่ที่มองว่าทำไมต้องมีหมอเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเพราะว่า healthcare เนี่ยมันเป็นความทุกข์ ของคนไข้ จริงๆเนี่ย business เข้ามาเนี่ยได้แต่ว่ามันไม่ควรจะมีการตัดสินใจ โดย business alone เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเป็นหมอเนี่ยมันหล่อหลอมเรามาในเรื่องการดูแลคนไข้ในเรื่องเห็นประโยชน์ของคนไข้เพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนั้นนำหน้าเสมอ งั้นในโรงพยาบาลที่ดีผมเชื่อว่าจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่ต้องมี การแพทย์ในการที่จะ ทำให้การแพทย์นำ business เสมอ สำหรับโรงพยาบาลนะครับ
เป็นการดำเนินธุรกิจโดยเอาลูกค้านำ ซึ่งอาจจะต่างกับธุรกิจที่ธุรกิจจ๋าๆเลยก็คืออาจจะเอากำไรนำก่อน
ใช่แต่ลูกค้าเราเนี่ย มันยิ่งกว่านั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณเปิดร้านอาหารแล้วลูกค้านำแต่ว่าลูกค้าเขาคืออาหารแต่ลูกค้าของเราคือคนไข้และมันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นความทุกข์ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ควรจะตามอะไรเลยถ้าเรายังเป็นแพทย์อยู่นะค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ค่ะอาจารย์คิดว่า สิ่งที่ทำให้อาจารย์รู้สึกภูมิใจที่สุดที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกที่นี่คืออะไรคะ
ตอบยากกันนะครับไม่เคยคิดขนาดนั้นแต่อย่าเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเลยครับทีมเราครับ ทีมนี้เป็นทีมที่บุกเบิกนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าภูมิใจไหม มันภูมิใจตรงที่เราทำให้ศิริราช คนศิริราชก็จะภูมิใจตรงนี้แหละครับเพราะนั้นมันถึงแม้ว่ามันจะ ผลเป็นยังไงก็ตามนะครับแต่สิ่งหนึ่งเราได้ทำในสิ่งที่ผู้บริหารระดับบนเนี่ยเห็นว่ามันมีค่านะครับแล้วเราก็คิดกันแล้วว่ามันก็มีค่าถึงแม้ว่าจะยากนะครับอันนี้ความภูมิใจก็คือได้ทำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับศิริราชบ้างไม่มากก็น้อยและผลมันก็เห็นบ้างนะครับความภูมิใจแค่นี้ผมคิดว่าพวกเรา3คนก็มีความสุขแล้วครับ นะครับอย่างที่อาจารย์ชาญอาจารย์กฤษพูดนะครับเรา3คนนี้ผมว่า มองหน้ากันก็รู้แล้วครับว่าเป็นยังไงนะครับความภูมิใจเราคือผมของผมนะสองเรื่องเรื่องหนึ่งผมมี ทีมงานที่น่ารักมากไม่ใช่แค่15 13 ปีนะครับเราทำเรื่องนี้มาทั้งหมด20 ปี นะครับ อันนี้เป็นความภูมิใจแรกก่อนแต่ถ้าความภูมิใจ ถัดมาก็คือผลประกอบการและผลงานก็คือทำให้ศิริราชครับ
มันเป็นผลงานภาพรวมของคณะแพทย์นะถ้าเรามามองย้อนนะตั้งแต่สมัยอาจารย์ปิยสกลท่านมีแนวคิดแล้วก็ก่อนที่พวกผมจะมารับงานเนี่ย โอ้โห ไปศึกษาเบื้องหลังเนี่ยการสร้างการขอกรรมสิทธิ์ในที่ดินทุกอย่างมันมีอุปสรรคเยอะมากเลยแล้วก็ ทุกคนก็จะเป็นน็อตตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาต่อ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  แต่ว่า ผมก็ยังดีใจที่ผมก็ได้เป็นน็อตตัวหนึ่งในนั้นนะแต่ว่าพอมามองภาพรวมแล้วแหละ มันเป็น เมกะโปรเจกต์ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชที่ทุกคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือจริงๆครับ
ที่ขาดน็อตสักตัวไปไม่ได้เลย ต้องไปด้วยกันจริงๆ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าความเป็นคนศิริราชคือเอาละถ้าตัดสินใจเริ่มแล้วก็ไปด้วยกันนะคะความสามัคคีตรงนั้นค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ พอฟังอาจารย์พูดแล้วก็รู้สึกซึ้งโดยงงตัวเองเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมฉันซึ้งไปกับอาจารย์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ประดิษฐ์อาจารย์ชาญแล้วก็อาจารย์กฤษด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
Bedside Stories ถอดกาวน์เล่าเรื่อง พอดแคสต์เรื่องลึก รอบรั้วศิริราช Presented by คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล